สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิมพ์นภัสศรีน้อยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชุติกาญจน์ ศรีน้อย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องลูกหมูสามตัว
สามตัว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแม่หมูและลูกหมูอีกสามตัวแม่หมูได้พูดว่า แม่ไม่มีเงินจะพอให้ลูกใช้ได้แล้วนะ
อ้าวได้ตังค์เงิน ไปซื้อข้าวอาหารมากินที่ไหนล่ะ
แม่จะให้เงินไป คนละก้อนเพื่อจะไปสร้างบ้านสร้างอาหารเอง ลูกหมูทั้งสามตัวได้เดินออกไปตามเส้นทางที่จะไปสร้างบ้านลูกหมูทั้งสามตัวได้นั่งใต้ต้นแพ
หมูตัวที่หนึ่งได้เอาเงินก้อนนั้นไปซื้อฟางเพื่อจะทำบ้าน หมูตัวที่สองได้เอาเงินก้อนนั้นไปซื้อไม้เพื่อจะทำบ้านและหมูตัวที่สามได้เอาเงินก้อนนั้นไปซื้อ ปูนและอิฐเพื่อจะมาสร้างบ้าน
ลูกหมูทั้งสามตัวสร้างบ้านด้วยความ ทะมัดทะแมงและพยายาม ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟางทำเสร็จภายในหนึ่งวัน
หนึ่งวัน ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านภายใน หนึ่งวันและลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านภายในหนึ่งอาทิตย์
บ้านภายในหนึ่งอาทิตย์ ลูกหมูทั้ง ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองได้ดูถูกว่าเขาทำงานนานและไม่มีความรับผิดชอบ ลูกหมูตัวที่สามไม่ฟังคำที่พี่พี่พูดจนทำงานเสร็จ วันหนึ่ง
หมาป่าได้มาเคาะประตูบ้านของหมู หมูตัวที่หนึ่ง และหมูตัวที่หนึ่งก็บอกว่าฉันจะไม่เปิดนะ แกไม่มีทางเป่าบ้านฉันได้
ฉันมีแรงเยอะกว่าแกอีกฉันจะเป่าบ้านของแกให้พัง ลูก หมาป่าเลยเป่าบ้านของลูกหมูตัวที่หนึ่ง
และลูกและบ้านก็พังและลูกหมูตัวที่หนึ่งได้ไปบ้านลูกหมูตัวที่สองแล้วบอก ลูกหมูตัวที่สองว่าปิดบ้านให้เร็วหมาป่าจะมาบ้าน
หมาป่าได้ยินคำที่ ลูกหมูตัวที่หนึ่งและลูกหมูตัวที่สองพูด เลยคิดในใจว่าไม่มีทางสู้ได้ เลยพูดเช่นเดียวกันว่าไม่มีทางที่จะสู้ข้าได้เลยเป่าบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองพัง
และลูกหมูตัวที่หนึ่งและตัวที่สองได้เป็นลูกหมูตัวที่บ้านของลูกหมูตัวที่สาม
ลูกหมู
และ และให้บอกลูกหมูตัวที่สามว่าปิดบ้านเร็วเลย เดี๋ยวหมาป่าจะมา
หมาป่าเลยเคาะประตูและพูดว่า ฉันจะเผาบ้านของแก ฉันจะกินแกทั้งสามคน หมาป่าเป่าอยู่หลายครั้ง จนเป็นลมและพอตื่นมา ก็ได้มีความคิดที่จะปีนขึ้นบนหลังคาเพื่อไปปล่องไฟ
และลูกหมูตัวที่หนึ่งและตัวที่สองบอกว่า จุดไฟที่ปล่องไฟเร็ว เดี๋ยวหมาป่าจะมา แล้วก็หมาป่าก็ขึ้นบนหลังคาเพื่อจะไปในปล่องไฟ และก็ลงในปล่องไฟ จะและก็ตกในไฟที่
ที่ก่อไว้ ขอบคุณครับ